ทุกๆเดือนจะมีขบวนพาเหรดผ่านเข้ามาในหมู่บ้านของพี่ และพวกเราไม่ได้รับอนุญาตให้มอง ห้ามมองเด็ดขาด พี่นะคะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ มาประมาณ 15 ปีแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย พี่เติบโตมาในเมืองเล็กๆนะ คือพี่จำไม่ได้หรอกว่าเป็นประเทศอะไรหรืออะไรเงี้ย คือพี่เนี่ยย้ายออกมาตอนที่พี่อายุประมาณ 5 ขวบนะคะ แล้วก็พ่อแม่ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเมืองนี้อีกเลยนะคะ ตั้งแต่เราย้ายออกมาจนกระทั่งวันนี้นะคะ ที่พี่มาถ่ายคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งสิ่งเดียวที่พี่จำได้นะคะ ก็คือชื่อเมืองเล็กๆ เมืองนั้นนะคะ ชื่อว่า Point Pine พ่อแม่ของพี่นะคะ เราอยู่กันในเมือง Point Pine เนี่ย จนกระทั่งอายุ 5 ขวบนะคะ ในวันเกิดของพี่พวกเราเนี่ยตัดสินใจย้ายออก และพ่อแม่ของพี่ก็ไม่เคยพูดถึงเมืองนั้นอีกเลยนะคะ ตลอดเวลาที่พี่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆนั้นนะ ทุกอย่างที่มันดูเหมือนไม่ปกติสำหรับคนทั่วไปอะ คนท้องถิ่นอะที่อาศัยในเมืองนั้นอะกลับเป็นเรื่องปกติของพวกเขา พอตอนเนี้ยพี่นึกถึงเรื่องเก่าๆในหมู่บ้านนั้น ก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็ขนลุก แล้วมันจะมีร้านเบเกอรี่อันหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Point Pine Bakery ที่แปลกนะคะ คือเจ้าของร้านทุกคน เจ้าของร้านที่ชื่อแจ็คเนี่ยเขารับรู้ได้เลยว่า ลูกค้าที่เดินเข้าไปในร้านของเขาเนี่ย จะสั่งอะไรก่อนที่ลูกค้าจะสั่งอีก หลายๆคนบอกว่าเขาสามารถอ่านใจคนได้ แล้วมันก็มีข่าวลือที่ลือกันไปทั่วทั้งหมู่บ้านเลยว่าแจ็คเนี่ยสามารถอ่านใจคนได้ แล้วก็ทุกครั้งที่ทุกคนอะจ่ายเงินค่าขนมใช่ไหม ก็จะต้องมีเสื้อผ้าให้เขาเป็นทิป แล้วก็ต้องเป็นเสื้อผ้าที่เราแบบผูกพันด้วยนะ ซึ่งในร้านของแจ็คเนี่ยก็มีกล่องหนึ่งนะ เป็นกล่องทิปที่เต็มไปด้วยแบบเสื้อผ้าเด็กเก่าๆ แล้วก็รองเท้าเด็กเก่าๆ ของเล่นเด็กเก่าๆ อะไรเงี้ย ก็คือเป็นทิปจากลูกค้าก่อนหน้านั้นนะคะ น้องคิดว่าเรื่องนี้แปลกแล้วใช่ไหม มันยังมีเรื่องที่แปลกหนักกว่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าของเบเกอรี่คนนี้อีกนะ อย่างเช่น ทุกๆวันเกิดน้องจะต้องไปตรวจเลือด ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเราจะต้องตรวจเลือด จนมาถึงทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่รู้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกก็คือ เราจะต้องตื่นขึ้นมาทุกๆวันตอนตี 2 ครึ่ง ทุกคนแล้วในเมืองนี้นะ คือมีแบบนาฬิกาปลุกเอาไว้ปลุกชาวบ้านชาวเมือง ตอนตี 2 ครึ่งปลุกมาทำอะไรก็ไม่รู้ เป็นนาฬิกาปลุกจริงจังแบบเหมือนแบบสัญญาณแจ้งเตือนไฟไหม้อะไรแบบดังมาก ดังทั่วทั้งหมู่บ้านทั้งเมืองเลยอะและทุกครั้งที่นาฬิกาปลุกในเมืองดังขึ้น พ่อแม่ต่างรีบปลุก ลูกของตัวเองอย่างกับแบบไฟไหม้บ้าน และสิ่งหนึ่งที่แปลกที่สุดในหมู่บ้านนี้ก็คือพาเหรดของ Point Pine ที่จะจัดขึ้นทุกเดือนเดือนละครั้ง และมันก็ไม่เคยจัดขึ้นวันเดียวกันเลย และในทุกๆเดือนนะคะ นักเรียนจากโรงเรียน Point Pine เนี่ยจะถูกเลือกให้เดินพาเหรดนี้ และที่แปลกเกี่ยวกับพาเหรดนี้ก็คือเราไม่ได้รับอนุญาตให้มองมันไม่ว่าจะจากหน้าต่างถนนนะเราห้ามมองขบวนพาเหรดนี้เด็ดขาดหรือแม้กระทั่งช่องทีวีท้องถิ่น เราจะรู้ได้ทันทีนะคะว่าพาเหรดเนี่ยมันกำลังเริ่มขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่พาเหรดจะเริ่มเนี่ยมันก็จะมีเสียงคนร้องเพลง เพลงในโบสถ์อะไรเงี้ยแต่ว่าเมโลดี้ของเพลงเนี่ยพี่ไม่ค่อยคุ้นเคยเลยอะมันแปลกๆพิกล หลังจากที่ทุกคนได้ยินเสียงเพลง มีเวลา 5 นาที ให้รีบกลับเข้าบ้านหรือว่าซ่อนตัว โดยที่ห้ามมองขบวนพาเหรดนี้เด็ดขาด และวันที่ประมาณ 4 June นะคะ พี่กับเพื่อนสนิทพี่ตัดสินใจว่าเราจะแหกกฎแล้วก็จะจ้องมองขบวนพาเหรดในขณะที่พี่กำลังคิดเรื่องนี้ทำไมเด็กๆ หลาย ๆ คนถึงไม่คิดที่จะแหกกฎกัน เข้าใจว่าคือแบบว่ายิ่งห้ามยิ่งยุคือพี่กับเพื่อนสนิทพี่นะไม่รู้เลยว่าขบวนพาเหรดเนี่ยมันจะจัดขึ้นตอนไหนวันไหนเวลาไหนแล้วก็ที่ไหน พี่กับเพื่อนก็ได้แค่รอกันไปวันๆหนึ่งนะคะ จนกระทั่งวันที่ 3 June จู่ๆพวกเราได้ยินเสียงเพลงคอรัสและเรารู้ทันทีเลยว่าขบวนพาเหรดกำลังจัดขึ้น และทันใดนั้นเองทุกคนก็รีบกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองหรือว่าไปหาที่ซ่อน ในขณะที่พี่กับเพื่อนพี่รีบวิ่งออกไปที่ถนน เพื่อที่จะดูขบวนพาเหรดและในเดือนนี้นะคะ เพื่อนสนิทของพี่สาวพี่เนี่ยถูกเลือกให้ไปเดินขบวน และพี่กับเพื่อนสนิทพี่นะคะ ก็ได้ยินเสียงเพลงเนี่ยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เพื่อนพี่ถึงกับอุทานว่า เฮ้ยมึง กูเห็นแล้ว แต่งหน้าเสร็จแล้วสวยไหมคะ หลังจากที่พี่เพื่อนอะอุทานว่าเฮ้ยมึงกูเห็นแล้ว พี่ก็รีบชะเง้อหน้าไปมองแต่ด้วยความที่พี่น่ะสายตาสั้นนะพี่ก็เลยหันกลับมามองเพื่อนในขณะที่เพื่อนพี่เนี่ยรีบปิดหัวอย่างนี้เลยทุกคน พี่ก็รีบตะโกนไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมึงกูไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ากูตาสั้น ไม่ใช่ความผิดมันนะความผิดกูที่สายตาสั้นเองเพื่อนสนิทพี่รีบจูงมือพี่ไปหลบในพุ่มไม้ แล้วบอกว่า เดี๋ยวพวกเขาเห็น พี่นี่ก็แบบตัวแข็งเลยกูก็หลบเลย กูไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กูขอหลบไว้ก่อนกลัวไว้ก่อน ในขณะที่ขบวนพาเหรดเนี่ยกำลังผ่านพุ่มไม้ที่พวกพี่แอบอยู่นะ เพื่อนพี่ก็รีบลงไปนอนกับพื้นกลับเอามือเนี่ยมาปิดหัวแบบนี้ พี่ก็หันไปเพราะว่ามีพี่คนเดียวไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่ก็เลยหันไปว่าเฮ้ยเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น เพื่อนสนิทพี่ก็แบบว่า กูเห็นแล้วมึง กูเห็นผู้หญิงคนนั้น เลยคิดว่า คนไหนเล่า กูไม่เห็น จู่ๆ พี่ก็นึกถึงเพื่อนสนิทของพี่สาวพี่ขึ้นมาได้ เพื่อนพี่อาจจะหมายถึงผู้หญิงคนนั้นก็ได้ พี่ก็เลย โอ๊ย กูทนไม่ไหวแล้ว กูขอลุกขึ้นไปดูเหอะ ในขณะที่พี่กำลังลุกเนี่ย เพื่อนพี่เนี่ยกระชากพี่นอนลงมาอยู่ในท่าเดียวกับมัน เพื่อนพี่ก็จ้องพี่เลย แล้วพูดว่า กูรู้ว่ามึงไม่อยากเห็นหรอก นี่เป็นครั้งแรกนะที่พี่เห็นเพื่อนพี่เนี่ยกลัวขนาดนี้ เพื่อนพี่ก็พูดขึ้นมาว่า พอแล้ว กูเห็นพอแล้ว พี่ก็เลยถามว่า แบบจริงจังนะ มึงเห็นอะไรเหรอ เพื่อนสนิทพี่ก็พูดว่า สิ่งนั้นไง มันกำลังกินเพื่อนสนิทของพี่สาวพี่อยู่ พอเพื่อนสนิทพี่เนี่ยพูดจบ เขาก็เริ่มร้องไห้ วินาทีนั้นน่ะ พี่รู้เลยว่าพี่ไม่อยากเห็น และเสียงเพลงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ มาในทิศทางที่พี่กับเพื่อนพี่หลบอยู่ พร้อมกับได้ยินพวกเขาเนี่ยตะโกนชื่อพี่ ซึ่งเขาไปรู้ได้ไงก่อน พี่รีบหลับตา แต่ขบวนพาเหรดนั้นก็ยังตะโกนชื่อพี่อยู่หลายนาทีเลย เพื่อนพี่ก็ร้องไห้คร่ำครวญในขณะที่พี่หลับตาตลอดเวลา พร้อมกับขบวนพาเหรดที่กำลังเดินผ่านหมู่บ้านของพี่ และหลังจากนั้นอีขบวนพาเหรดเนี่ยก็เดินผ่านพวกพี่ไป ผ่านเข้าไปในเมือง หลังจากที่พี่ได้ยินทุกคนเนี่ยกลับออกมาจากบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ พี่รู้เลยว่าขบวนพาเหรดเนี่ยน่าจะจบไปแล้ว พี่ก็เลยช่วยเพื่อนพี่เนี่ยลุกขึ้นมาจากพื้นนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยถึงกับหมดแรงแล้วก็ตัวสั่นนะคะ ไม่สามารถลุกขึ้นมาเองได้ พี่ก็เลยต้องไปช่วยมัน พอพี่ช่วยมันลุกขึ้นมาได้แล้วนะ มันก็มีพฤติกรรมแปลกๆนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามอง เฮ้ย เป็นอะไร มึงไม่ต้องกลัวแล้ว ขบวนพาเหรดมันจบไปแล้ว พี่ก็เลยแบบ เฮ้ยมึง ในที่สุดเพื่อนพี่ก็ตอบ เพื่อนพี่เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า มันเอาดวงตาของกูไป พี่ไม่เคยลืมวินาทีนั้นเลยที่เพื่อนพี่มองพี่ โดยที่มันไม่มีตา 1 วันหลังจากเกิดเหตุ ครอบครัวพี่แล้วก็พี่เนี่ยรีบย้ายออกจากเมือง Point Pine จะอยู่ทำไมล่ะ และหลังจากที่พี่และครอบครัว move ออกมานะคะ ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนสนิทพี่เลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าครอบครัวพี่เนี่ยทำเหมือนกับ Point Pine ไม่เคยมีอยู่จริง อ่ะ โอเคทุกคน เรื่องหลอนๆ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ใครที่ชอบเรื่องราวแปลกๆ สยองๆ หรือว่า 18 ก็ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวพี่จะมาโพสต์เกือบทุกวันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย